กรณีผู้ประกอบการให้เช่าอาคารเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย ไม่ว่าจะเรียกว่าบ้านพัก หอพัก อพาร์ตเมนต์ แฟลตแมนชั่น คาร์ดหรือลักษณะทำนองเดียวกัน นะคะ ไปนี่แบบพวกหอพักนักศึกษาพวกนี้นะคะโดยให้บริการอื่นเพิ่มเติมด้วยนะ เช่น ให้เช่าเฟอร์นิเจอร์และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ และให้บริการสาธารณูปโภค หมายความว่านอกจากค่าเช่าห้องแล้วค่ะ เขาก็เก็บค่าน้ำ แยกต่างหากจากค่าเช่า เขาไม่ได้เหมารวม เก็บค่าน้ำค่าไฟแยก บางคนน่ะมีตู้เย็น มีเตียงนอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเฟอร์ให้ มีโซฟา ก็เก็บค่าบริการเฟอร์อีก ไม่ว่าจะเรียกเก็บค่าบริการรวมหรือแยกออกจากค่าเช่าอาคาร กรณีการเช่าอาคารถือเป็นการให้บริการเช่าอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งได้รับยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่ม ตามมาตรา แปดสิบเอ็ดทับหนึ่งวงเล็บต่อเต่า แห่งประมวลรัษฎากร คือสำหรับค่าเช่าจะยกเว้นแวตและการให้บริการอื่นเพิ่มเติมถือเป็นค่าบริการ ก็คือการให้บริการส่วนกลางพวกนี้ค่ะ การให้เช่าเฟอร์นิเจอร์ถือเป็นบริการ ตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งวงเล็บสิบ แห่งประมวลรัษฎากร ผู้ประกอบการมีหน้าที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม สรุปคือค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าเช่าเฟอร์นิเจอร์ ค่าบริการส่วนกลาง เสีย แวต